ขณะนี้พวกฉันอยู่ในโรงงานเล็กในแผนที่ช่องเขาแน่นอนว่าตอนนี้พวกเราถูกกระนาบซ้ายขวาด้วยศัตรูจำนวนมาก นั่นจึงทำให้สถานการณ์ของพวกเราตอนนี้นั้นค่อนข้างที่จะเข้าขั้นวิกฤตเลยทีเดียว สิ่งเดียวที่พวกเราทำได้ในตอนนี้ก็คือรอคอยอย่างใจเย็นให้ศัตรูเปิดศักราชเข้ามาหาเรา และแน่นอนว่าเป็นอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้แล้ว เอาละลุย เฮ้ยจึ๊บ ไม่มี เฮ้ย โอเค ยังไม่เข้ามา แน่นอนว่าในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้การมีสตินั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็รอคอยให้ศัตรูเข้ามา โอเค เราจะกลับไปรอตรงที่เดิมของเรา เฮ้ย บอทก็มา ดันเข้ามาทำไม การเล่นแง่เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ทำให้เราได้เปรียบ เข้ามาแล้ว เอ้ย มันเป็นยังไง <laughs> และในวินาทีดับจิตที่ศัตรูบุกเข้าชาร์จนั่นเอง ฉันก็เพิ่งรู้ตัวว่าลูกกระสุนของฉันนั้นมันหมดไปเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย